สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับหายหน้าหายตานะครับเพราะว่ากำลังไปจับเสือมานะครับจากในป่านะไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วผมไปหารถแบบ rare item มาให้ทุกท่านได้ชมนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยที่ว่ารถของเราออกช้าเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ เราพิถีพิถันทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้รถพร้อมใช้งานมากที่สุดและเขาให้รถออกมาดูดีมากที่สุดนะครับวันนี้เชิญชมนะครับผม Toyota Sport Rider ครับผมเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ โฟร์ วิน ปี สองพันสาม นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงสวยจัดๆนะครับบอกได้เลยนะครับใครได้คันนี้ไปนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เติมน้ำมันขี่ได้เลยครับผมเชิญชมเลยครับ คันนี้นะครับผมเป็นตัว limited เลยนะครับผมตัวพิเศษเลยนะครับผมเป็นสีน้ำตาลทองนะครับเข้ากับปีทองปีนี้นะ วัยรุ่นทรงลุงนะครับหรือวัยรุ่นเที่ยวป่าหรือว่าใครจะซื้อรถเนี่ย ไปเที่ยวหรือว่าแบบ เอาไว้ดูเล่นสวยๆแบบนี้นะครับบอกเลยคันนี้เหมาะมากๆนะครับ คันนี้นะครับผมได้เป็นไฟหน้านะครับนี่โปรเจคเตอร์จากโรงงานนะครับแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับ กระจังหน้านะครับผมได้เป็นเป็นการอัปเกรดให้ใหม่นะครับผมนี่เป็นกระจังหน้าตัว U แบบนี้นะครับหล่อๆเข้าสไตล์ทรงลุงนะครับแล้วก็คันนี้นะครับผม มาด้วยไฟตัดหมอกสีเหลืองครับแล้วก็มีไฟสปอตไลท์ให้อีกสองดวงนะครับแล้วก็มีสกู๊ปด้านหน้าให้พร้อมเลยนะครับผมนี่นะครับด้านหน้าถือว่าสวยแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญชมรอบๆคันเลยครับนี่ คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นเต็มมากๆนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นตัวโฟร์วินนะก็มีซุ้มล้อนะครับขนาดใหญ่ให้เลยนะครับแล้วก็นี่เลยไฮไลท์นะครับ ได้เป็นล้อนะครับ Lenso นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับตัวใหม่เลยนะครับขอบสิบหกนิ้วนะ ใหม่ๆแบบนี้เลยครับแล้วก็รัดยางนะครับ บี เอฟ Goodrich นะครับผม เค โอ สาม นะครับเออ เค โอ สอง นะครับตัวนะครับ เค โอ สอง นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับบอกเลยว่าล้อยางเนี่ยราคาเนี่ยบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับดอกนี่บังๆเริ่มนะขนอยู่ครบนะครับนี่ คันนี้บอกเลยว่าแค่ภายนอกก็สวยแบบขนาดนี้นะครับสีสันเต็มทั้งคันนะครับผมนี่เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี นั่นเองนะครับบันไดข้างใหม่ๆเลยครับสติ๊กเกอร์ สามพัน Common Rail ทุกอย่างครบนะครับเขาเรียกว่าตรงตามสเปคโรงงานนะครับทุกอย่างนะทั้งสติ๊กเกอร์และก็สีสันนะครับบอกเลยว่าสุดยอดแน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเชิญชมด้านท้ายเลยครับนี่ ยางอะไหล่ด้านท้ายมีให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับนี่ครับสติ๊กเกอร์ Common Rail นะครับแล้วก็กระจกมองมุมหลังนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ชมด้านท้ายก่อนนะครับนี่ ปุ๊บเปิดปุ๊บนะครับตัวนี้มีตัวล็อกหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ คันนี้ภายในนะครับนี่ขนาดตอนหลังนะสวยฉูดฉาดนะครับแอร์สองตอนนะครับมีแอร์ตอนหลังด้วยคันนี้นะครับผมอุปกรณ์ทุกอย่างครบครันนะครับคันนี้นะอ่ะ แต่ขออนุญาตปิดท้ายก่อนนะครับ นี่ มีตัวล็อกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเชิญชมรอบๆก่อนอ่ะเดี๋ยวว่าพาไปไม่ทั่วนะครับนาน นี่แล้วก็คันนี้ลืมบอกไปนะครับ เราฟรีให้เลยนะ นี่ครับ ตัวฟรีล็อกนะครับผมบอกเลยว่าช่วยให้ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็รถของเราเนี่ยใช้งานได้แบบลื่นๆยาวๆนะครับชมภายนอกไปแล้วเดี๋ยวเชิญชมภายในต่อเลยครับเชิญครับ โอ้โหนะครับบอกเลยว่ารถปีศูนย์สามนะแต่ภายในเบาะหนังตึงๆนะครับแผงประตูไม่มีย่อนนะครับนี่ดูฝ้าหลังคานะครับสุดยอดแน่นอนนะครับนี่ คันนี้นะครับ นี่ได้จอ Android ด้วยนะครับขนาดเก้านิ้วนะไม่ว่าคุณจะฟังเพลงนะครับนี่ตึกเดียว โอ้โห เสียงเพลงเพราะนะครับแอร์เย็นนะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับเกียร์ four wheel ใช้งานได้ปกติไฟโชว์ด้านหน้านะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปแอร์แบ็กนี่ด้านขวาด้วยนะครับ ภายในผมว่านี่ลืมบอกไปครับมีจอกลางให้ด้วยนะครับพอดีใครมีลูกเล็กนะ ใครไปแคมปิ้งนอนป่านะคันนี้เหมาะนะครับเดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องกันต่อเลยครับ บอกเลยคันนี้นะครับใครได้ไปเนี่ยโคตรคุ้มนะคุ้มค่าแน่นอนนะครับนี่ ให้ชมมันเลยนะครับชัดๆกันไปเลยนะ นี่ครับผม คานหน้าเดิมนะครับเลขคานอยู่ครบนะผมสติ๊กเกอร์คานยังอยู่ครับ น็อตฝากระโปรงนะครับก็สวยเลยคันนี้นะครับผมนี่เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ หนึ่ง เค ดี สิบหก วาล์วตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแรงนะครับไปได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับอันนี้แล้วก็แบตเตอรี่ลูกใหม่ด้วยนะครับเป็น เอฟ บี นะ เอฟ บี Go Series ตัวนี้ตัวนี้ถือว่าแพงนะครับ แล้วก็ระบบน้ำยาหล่อเย็นทุกอย่างใหม่หมดนะครับเดี๋ยวเชิญชมฟังเสียงเครื่องเลยครับ เครื่องยนต์สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับบอกเลยว่าสุดยอดแน่นอนนะครับนี่ นิ่งๆเงียบๆไม่มีเสียงเคกอย่างนี้บอกเลยว่า เหมาะมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะดับเสียงเครื่องแล้วมาฟังเสียงราคาเลยครับ ย้ำนะครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Sport Rider เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี เกียร์ออโต้ โฟร์ Wheel นะครับปี สองพันสาม นะรถแบบว่าบอกเลยว่าซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับ ภูมิรถสวยนะครับขอเสนอราคาขายแค่ สองแสนเก้าพัน บาทย้ำ สองแสนเก้าพัน บาทครับได้ไปสภาพนี้พร้อมใช้งานนะครับล้อแท้ยางแท้แน่นอนนะครับคันนี้ สำหรับวันนี้นะครับภูมิรถสวยกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับหวานเจี๊ยบ